ผมว่าชีวิตแม่งก็เหมือนกับการกินเหล้าแหละวิ <Cute. S 1> แต่มันจะมีบางคนที่ทำให้เราสั่งได้ขอสายสิบอสครับเฮียอดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลยเป็นไงบ้างวะเป็นมะเร็งอะมันพ่อกูเลย <laughs> มลรดกไป <laughs> กูก็มีสิ่งที่กูอยากทําก่อนตายมึงอยากทําอะไรเนี่ยไปโดดร่มปีนผาบันจี้จ้ามั้ยมึงยังไม่เคยเนี่กูอยากไปเจอแฟนเก่ามึงห้ามบอกว่ากูป่วยหนวอยกูไม่อยากให้มันรู้โอยมันคงไม่รู้หรอก ที่ก si ha,, ูอยากกลับไปหาแฟนเก่าเนี่ยเพราะกูอยากไปบอกลาเขาคืออะไรวะความสัมพันธ์มันก็เหมือนแดกเหล้าเนี่ยวันหนึ่งมึงก็จะเมาเป็นหมาไว้เดี๋ยวกูทำค็อกเทลแฟนเก่าให้มึงแดก Alice dance No <decoration> <fact> tears after the rain มึงไม่คิดจะทำค็อกเทลแฟนเก่าให้ตัวเองแดกบ้างเหรอเแย่จัมึงนั่งรอกูทำานี่มึงรอถึงเช้านะเพื่ <ๆ S 1> อ,อเ,เ, <ๆ S 1> ลเล่าที่นี่มันไม่พอด้วยกูขอให้มึงแดกแก้วที่สำคัญที่สุดของมึงอะเคยได้พบกับใครคนหนึ่งนานมาแล้วก็ยังคิดถึงรักลราเหรอจะตต่หายอยู่แล้วรักเราเหรอรักเราแล้วทำอย่างนี้เราทำไมวะ ับไปหาแฟนเก่ามึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีกมึงกลับไปทำร้ายเขาอีก no, <but> no. มันจะเป็นเช่นไรถ้าเธออยู่ใกลกไกลมีคืนวันมีเวลาเธอร่วมทางกันน,กน,นานกว่านี้พี่ขอโทษหลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยง,งามเธอเวลาที่นืมตายังคงมีมีต One for the road แปลว่าอะไรวะมันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านไหม